สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาม่าวันจะมาทานส้มตำที่เหลือ แล้วก็ทอดเบคอน ขนมจีน และจะไปเก็บผักสดที่ในสวนมากินค่ะ ไปกันเลยค่ะ เราไปเก็บผักสดด้วยกันค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆ ผักในสวนเนี่ยก็จะมีแมลงมากินนะคะ แล้วก็ยอดอวบๆเลยค่ะ แล้วเราจะกินก่อนที่เราจะกินก็เอามาแช่น้ำเกลือหรือน้ำซาวข้าวก็ได้ค่ะ สัก5นาที 10นาที เพื่อที่จะเป็นการ ล้างแมลงหรือไม่ก็ไข่พยาธิค่ะ ผักอันนี้จะซื้อเมล็ดที่นี่นะคะ ซื้อเมล็ดมาปลูก แล้วก็มันดอกมาเองอีก แล้วมันร่วงลงมา แล้วมันก็ขึ้นของมันเองค่ะ ส่วนผักเคล อุดมสมบูรณ์สวยงามมากๆเลยค่ะ ไปเก็บมานี่ อันนี้เนี่ยจะเอามากินดิบค่ะ ดูยอดอวบๆเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อ ปลูกแล้วเหลือไม่กี่ต้น แต่ก็ไม่กี่ต้นก็ให้ยอดให้ผล เลิศเลยค่ะ เวลาเรามีต้นเองเนี่ย เราก็เมื่อไรเราจะกินก็ไปเก็บมากินได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปซื้อของเขา ผักอันเนี้ยแพงไม่กี่ใบเองก็ปอนด์หนึ่งละ เป็นเงินไทยก็ประมาณ 40 กว่าบาทค่ะ เพื่อนๆผักเคลเวลากินดิบก็จะออกขมๆนิดๆ ก็เหมือนผักคะน้านะคะ ขมหวานๆนิดๆเนาะ รสชาติดีมากเลยค่ะ เอาไปปั่นเป็นน้ำก็ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นผัก แคบิชเล็กเนาะ อันนี้นี่จะเอาไปต้มค่ะ ต้มกินกับส้มตำ ตอนนี้เดือนกุมภาแล้วค่ะ อากาศเริ่มดีขึ้นทุกวัน แต่ช่วงนี้เนี่ยฝนมันตกบ่อย จะเข้าไปทำสวนไม่ได้ ก็ปล่อยมันไปก่อน ถ้าวันไหนอากาศดี จะเริ่มทำสวนแล้วค่ะ เพื่อนๆมาดูมาม่าวันล้างผักก่อนนะคะ ผักดูสวยมากค่ะ พูดถึงถ้าใครฟันดีก็กินสดๆเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ขณะที่ล้างดูโอ้โหกรอบเสียงดัง กรอบมากๆ แล้วก็ ส่วนผัก เคลก็สวยสวยค่ะ ส่วนปลายผักเคลมันออกไหม้ๆก็แสดงว่าช่วงที่ว่าฟลอสหรือว่าน้ำค้างเป็นน้ำแข็งนั่นแหละ ผักก็มีใบเขียว นี่ถ้าสมมุติว่าสโนว์ตกก็คงจะต้นไม่สวยขนาดนี้ เพื่อนๆ คลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้มาม่าวันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ